สวัสดีค่ะ คลิปนี้ส่งงาน Mu-X นะคะ อันนี้เป็นลูกค้าเก่านะคะ วันนี้เข้ามาเติมอะไหล่แต่งห้องเครื่องเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอ่า ติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ลูกค้าเข้ามานะคะ ก็มีอ่าเปลี่ยนกระปุก power นะคะ เป็นอันนี้จะจะเน้นเป็นแบรนด์ HPD หมดเลยนะคะ ที่ลูกค้ามาเติมของนะคะ ก็จะมีกระปุก power นะคะ แล้วก็มีตัวคอปัดน้ำฝนนะคะ อ่าแล้วก็มีชุดยาอ่าคาดแบตแล้วก็เสาแบตนะคะ แล้วก็ฝั่งหม้อน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นหูยึดหม้อน้ำฝาหม้อน้ำแล้วก็สายหม้อน้ำใส่ปลอกรัดเป็นตัวของ HPD นะคะ แล้วก็มีอ่าฝาปิดน้ำมันเครื่อง แล้วก็อ่าเพิ่มเติมตัวนี้นะคะ เป็นสายหัว fitting ไปหาท่อดักไอนะคะ อ่าแล้วก็มีเปลี่ยนแผ่น อี จี อาร์ นะคะ เป็นของ HPD นะคะ แล้วก็ตัวอุดน้ำเป็นของ HPD นะคะ แล้วก็มีไล่น็อตห้องเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะใช้น็อตประมาณ ประมาณ ยี่สิบแปด ตัวนะคะ อันนี้จะไล่น็อตเป็นของ HPD หมดเลยนะคะ น็อตกับแหวนนะคะ อันนี้จะเป็นชุดน็อตแต่งห้องเครื่องนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าเก่านะคะ ก่อนหน้านี้มีมาเก็บสายไฟกับที่ร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับอะไหล่แต่งห้องเครื่อง HPD กับตัว Mu-X สองจุดห้า นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ยู สี่ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านช่างเกมโมดิฟายนะคะ ร้านอยู่สวนส้มสมุทรสาครนะคะ สวัสดีค่ะ